สบายดีพ่อแม่พี่น้อง โดย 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 มื้อนี้พอดีมีเจ้าภาพพี่น้องเอ้ย เจ้าภาพใหญ่ใจดี เพิ่นสั่งอันไอติมนำอันแม่น้องเมย เจ้าภาพไอศกรีม <laughs> เจ้าภาพใหญ่เพิ่น
มา มาเอา มาเด้อเด็กน้อย มาเอา แม่บอกเขาจะมาเอาเด็กน้อย
เพิ่นมาจากเมืองนอกพุ้นเนาะ อยู่ที่บ้านดงหมากมี่พี่น้อง บ้านดงหมากมี่หวาน เมืองไซภูทอง แขวงสะหวันนะเขต <coughs> เฮากันพากันมาสามคน แม่น้องเหมยกับอีสาคร บุญผ้าป่า บุญผ้าป่า คือมีบั้งไฟนำ เห็นบั้งไฟนำ แบบ แล้วดอกไอศกรีมก็แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย เขาเจ้าสิติดใจอยู่ดอก มีแต่เผือกบ่
ข้างล่าง ข้างล่าง
เออ เป็นสั้น ตัวจะสวน
ได้จะสวน
แต่ว่าข้างเทิงมันบ่อยากแข็งเด้ ข้างล่าง
เด้ มันบ่แข็งเด้ เพราะว่ามันเต็มเกินหั้นเด้ มันเต็มเกิน เอาหน่อยหนึ่ง ซีมเบิ่ง หน่อยหนึ่ง โอ้ย หลายโพด
ตักให้เจ้าภาพเพิ่นใหญ่ๆ โลด
โอ้ย กินบ่เบิด
<laughs> ก็สิมีโรงทานตำบักหุ่งเด้พี่น้องทางนั้น ทางนั้นก็สิเป็นหวานบ่ ของหวานทางนั้น ตอนแรกว่าสิบ่ได้มานั่นแหละ พี่น้องชวน ว่าสิบ่ได้มา เป็นหยังจั่งสิบ่ได้มา บ่ มันแดดมันฮ้อน มันแดดมันฮ้อนก็เลยบ่อยากมาปานใด
กะเตรียม ขบวนแห่ผ้าป่าเฮากำลังสิมาฮอดเนาะ เอาไปต้อนรับช่วยกันเด้อ ญาติพี่น้องเฮา เอาทางครูบาอาจารย์หรือว่าเอาทางออกตนญาติโยม เอาใกล้แล้วเนาะ เอาเชิญ
ทางนั้นสิเป็นโรงทานข้าวปุ้น ตำบักหุ่ง มีทั้งตำบักหุ่ง มีทั้งข้าวปุ้น
ผ้าป่าสามัคคีของยาคูศรีพันดอน
เออ มีน้ำนำ
บ้านดงที่หลวงเนาะ เอาญาติพี่น้องเฮามาทางใกล้ทางไกลเด้อ ออกไปต้อนรับช่วยกันเนาะ เอาออกไปทางพุ้นล่ะ ทางหน้าวัดเฮาเนาะ ปัจจุบันนี้ก็เคลื่อนย้ายกำลังสิมาฮอดเนาะ
ปุ้นน่ะเขากินกับตำบักหุ่ง เขาบ่ได้มีน้ำมัน เขาใส่ตำบักหุ่ง อยู่ในครัวเขามี ซุปบักหมี่นึกว่าเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น เดี๋ยวเนื้อไก่เนี่ยซุปบักหมี่
หมากมี่ ตำบักหุ่ง
เจ้าทอดปลาบ่ใส่แป้งมันเลยเละตุ้มเป๊ะ
นี่นะ เอ้า แล้วใส่เฮ็ดหยังวะ
ใส่สียำ
สิยำบ่
เอามาเองนี่
ตำบักหุ่งเป็นตาแซ่บอีหลี หอมเด้
บ่เผ็ดบ่พริกอันนี้นะ
บ่เผ็ดบ่ บ่เผ็ดบ่ คือหมากใหญ่แท้ <laughs> หอมน้ำปลาแดก
เอาตัวนี้มาต่อนี่
เอาตัวนี้ก็นี่บ่ น้ำได้ค่ะ
อันนี้จะเป็นโรงทานตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งกินกับข้าวปุ้น
เอาโลด เอาโลด คุณเอาโลด
มันนี่มันก็โฮมเลยนะ พอตะเวนมาที่มันก็โฮมหลายคน
มาแน่ตำบักหุ่งนะ เป็นตาแซ่บ
บ่ได้เล็งสิยังเล็ง
กินข้าวสามัคคี กินข้าวสามัคคี
เห็นบ่ ตำแซ่บนะบ่บอก
เอา
นี่หมอนี่ตำแซ่บ นี่เฮ็ดอยู่เฮ็ดข้าวปุ้นนี่ ยำทะเลนะนี่
ฮะ คือบ่นั่ง นั่งนะแม่ โดย โดย โดย
มา มา มา
ตัวข้าวปุ้น นั่งรถ โดย โดย
กระดาษเช็ดมือ เอากระดาษเช็ดก่อนจะกิน
บ่กินข้าวเว้ย บ่กินข้าวก็ขายเด้อ
มาตักกินดอก
โอ้ย เต้น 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 โดย